มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จะเป็นชุดนอนของเด็กอายุ 2-3 ขวบนะคะ เป็นเสื้อคอกลม กุ้นคอ แขนสั้น ในส่วนของกางเกงก็จะเป็นกางเกงขาสั้นเอวใส่ยางยืด ให้วัดเป็นความกว้างของตัวเสื้อ 16 เซนติเมตร ความยาวตัวเสื้อ 35 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นเป็นกรอบก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นกรอบแบบนี้นะคะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันแค่คอหน้าลึกคอหลังลึกแล้วก็รอบวงแขน จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหน้าคอหลัง คอหน้าลึก 6 เซนติเมตร เส้นข้างคอ 6 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะได้โค้งได้ง่าย แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ ตะเข็บไหล่จากจุดนี้นะคะ วัดออกมา 7.5 แล้วก็วัดลง 1.5 จากจุดนี้ก็ตีเส้นตะเข็บไหล่ให้ได้ 7.5 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้จะเป็นแนวแขนนะคะ ให้วัดลง 14.5 ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นอก จากเส้นตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก ส่วนแรกวัดเข้า 1 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหน้าค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันนะคะ ก็จะทำจากชิ้นหน้าเลยค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลงเป็นคอลึก 1.5 แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ แล้วก็ส่วนแรกของแขนเสื้อให้วัดเข้า 0.25 ไม่ถึงครึ่งเซนติเมตรนะคะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลัง แล้วก็แยกแพทเทิร์นออกมานะคะ เป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังจะได้เข้าใจง่าย เวลาวางผ้าชิ้นหน้าชิ้นหลังก็วางผ้าเป็นสันทบ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ มาวัดรอบแขนดูนะคะ ได้กี่เซนติเมตร แล้วก็ไปทำแขนเสื้อกันค่ะ ให้ตีเส้นเป็นความยาว 24 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งหัวแขน ความยาวแขนเสื้อ 12 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ แล้วก็จากจุดนี้ให้วัดลงมา 7.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดหัวแขน ก็ตีเส้นทะแยงมุม จะเป็นแขนชิ้นหน้า แขนชิ้นหลัง แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ชิ้นหลังส่วนแรกให้วัดขึ้น 1.25 แล้วก็ส่วนนี้นะคะวัดลง 0.25 ไม่ถึงครึ่งเซนติเมตร ส่วนชิ้นหน้า 0.75 ไม่ถึง1เซนติเมตร แล้วก็ส่วนนี้วัดลงครึ่งเซนติเมตร ส่วนแรกของชิ้นหน้าชิ้นหลัง ให้โค้งเส้นก่อนนะคะ เส้นจะได้ไม่หัก แล้วก็โค้งเส้นให้เส้นกลืนกันเชื่อมกันให้สวยงามค่ะ ปลายแขนเก็บเข้าด้านละ1เซนติเมตร วัดรอบแขนดูนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ราวๆ 29 เซนติเมตร ในส่วนของแพทเทิร์นเสื้อก็จะอยู่ที่ 28 เซนติเมตร ซึ่งก็ในส่วนของหัวแขน ก็เย็บรูดนิดๆนะคะ พอได้เป็นกระปุกสวยๆ นำมาประกอบกันค่ะ ต่อไปก็ไปทำในส่วนของกางเกงกันนะคะ ในส่วนของกางเกงก็จะเป็นกางเกงเอวใส่ยางยืดง่ายๆ จะทำอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเอวนะคะ ให้ตีเส้น 17.5 แล้วก็วัดเป็นความยาวของกางเกง 25 เซนติเมตร ตีเส้นเป็นกรอบก่อนค่ะ จากเส้นเอว ก็วัดลงมาเป็นเส้นเป้าลึก 16 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดนี้นะคะ วัดเป้าหน้ายื่น 2.5 ก็ตีเส้นลงมาค่ะที่ปลายขากางเกง แล้วก็จากจุดนี้ก็วัดขึ้นไป 2.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งนิดหนึ่งนะคะ เก็บปลายขากางเกง 1.5 แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ กางเกงชิ้นหน้าก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนแพทเทิร์นกางเกงชิ้นหลังก็จะทำอยู่ในของชิ้นหน้านะคะ ให้ตีเส้นเป็นกรอบให้ได้ 19 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็ตีเส้นออกมา 19 เซนติเมตร ความยาวก็เท่ากัน ก็ตีเส้นเชื่อมกัน ชิ้นเป้าชิ้นหลัง จากจุดนี้นะคะ ให้วัดออกมา 5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานลงมาที่ชายกางเกง แล้วก็เก็บชายกางเกง 1.5 ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็จากนี้นะคะ ให้วัดขึ้นไป 5 เซนติเมตร จะโค้งเป้ายื่นของชิ้นหลังนะคะ จากจุดนี้นะคะก็วัดออกมาสัก 2.5 ก็โค้งผ่านจุดที่กำหนดไว้ จากจุดนี้นะคะกึ่งกลางหลังก็วัดเข้า 1.5 แล้วก็วัดขึ้น 2.5 เฉียงเฉียงนะคะ ก็ตีเส้นจากเส้นนี้นะคะ เชื่อมกัน ซึ่งในจุดของการโค้งเป้ายื่นชิ้นหลัง ก็โค้งเส้นให้กลืนกันกับเส้นด้านบนนะคะ จากจุดนี้ก็ตีเส้นออกมาเลยค่ะ ก็เป็นกางเกงเด็กใส่ยางยืดง่ายๆ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วาง2ชิ้น ชิ้นหลังก็วาง2ชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบ ในส่วนของเอวหน้าเอวหลังก็เผื่อผ้าไว้นะคะสำหรับจะสอดยางยืด คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ